สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วยกันทำกินหยุดโควิดไปเป็นเวลานานกลับมาอีกแล้วครับผมมาอยู่ตรงกลางซอยวัดลาดประดุกเขาบอกว่ามีร้านค้าทีเด็ดอยู่ร้านหนึ่งครับนี่คือร้านลาบเสียบซึ่งเจ้าของร้านยืนยันว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยครับ ลาบอีสานเป็นอาหารถูกปากของคนไทยทุกภูมิภาคอยู่แล้วแต่ที่นี่เขามีดีตรงการเป็นลาบเสียบเราไปคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ผมชื่อฝ้ายครับผมอาทิตย์มูลสารครับพี่
ไปไงมายังไงครับจากลาบปกติต้องสับสับสับแล้วมาเสียบเสียบเสียบ
คือผมอยากให้มันง่ายมากขึ้นถือไปกินที่ไหนยังไงก็ได้
เสียบเสียบ
ใช่ครับ
แล้วก็กินได้เลย
ใช่แล้วก็คือร้านลาบเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเหมือนอ่าอิซากายะญี่ปุ่นในแง่นึงที่ว่ามันเป็นพื้นที่ของการคุยกันพี่
อ่าคือโดยทั่วไปร้านลาบมันก็ต้องมีเครื่องดื่มละลาบเสียบที่นี่ก็มีเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
กินไปกินมาจากลาบเสียบคนลูกค้ามีเสียบกันเองบ้างไหม
อ๋อไม่มีครับพี่
ในตู้นี่มีเมนูกี่อย่าง
ตอนนี้มีสิบสองเมนูครับพี่
อ่า
ที่ขายดีๆก็เป็นเนื้อวัวเนื้อน่องลายคอหมูครับพี่
อ่า
แล้วก็มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเซ็กซี่เมนู
เซ็กซี่เมนู
เซ็กซี่เมนูไส้กรอกอีสานย่างชีส
แล้วมันเซ็กซี่ยังไงฮะ
ก็กินแล้วซีดซีดซัดซัดมีสามชั้นพันหน่อไม้พี่
อ่า
คือทั้งสองเมนูเนี่ยผมแบบถอดโครงสร้างมาจากอาหารอีสานแบบแบบดั้งเดิมเลยนะไส้กรอกอีสานย่างชีสเนี่ยผมคิดถึงปลาส้มอ่ะปลาส้มทอดไข่อ่ะพี่
อ่า ครับ
อ่ามันจะเปรี้ยวกับมันใช่ไหมครับสามชั้นพันหน่อไม้เนี่ยผมคิดถึงหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นอ่ะพี่
ครับ
อ่ามันก็เป็นแบบหน่อไม้หวานๆแล้วก็มันๆกับหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ใช่
ไอ้ที่ว่าคิดถึงคิดถึงนี่คือคือเรามีจินตนาการของเรา
เรามีพื้นฐานเป็นเป็นอาหารอีสานแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราก็หยิบแกนกลางของมันมาเช่นมันหมูกับหวานหน่อไม้
ครับ
อ่าไข่แล้วเปลี่ยนชีสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับลึกทางอีสานขนาดนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นคนกรุงเทพเลยใช่ไหม
อ๋อคนยโสธรครับ
เห็นว่าก่อนที่จะมาเสียบลาบอยู่ตรงนี้มีสถานะทางวิชาการ
ก็เคยอยู่แวดวงวิชาการมาก่อนครับพี่
ครับ
ครับมคอสามมคอเจ็ดมผมเขียนหมดเลยไป present paper ต่างประเทศ present paper ทางงานวิชาการเนี่ยไปหมดเลยครับพี่
ไม่ธรรมดานะครับนอกเหนือจากการทำงานวิชาการแล้วทราบว่าฝ้ายเนี่ยทำงานเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ด้วยเกี่ยวกับหมอด้วยใช่ไหมฮะ
หมอลำครับพี่ <laughs> คือก่อนหน้านี้มันมีโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่ารถนิทรรศการหมอลำเคลื่อนที่
ครับ
ของหอศิลป์บ้านจินทอมสัน
อืม
ผมก็ไปเป็นภัณฑารักษ์ให้เขาเป็นผู้จัดการภัณฑารักษ์ให้เขากับโปรเจกต์นั้นครับ
ครับ พวกนี้ตัวพวกนี้น่าจะเนื้อลายเนาะ
ใช่ครับเนื้อและเนื้อลายครับพี่แล้วก็เป็นคอหมู
อ่า
แล้วก็เป็น หมูหมูสามชั้นไส้หมู
โอ้โห อันนี้
ปีกกลางไก่ครับพี่
ครับปีกปีกตรงกลาง
แล้วก็ ไส้กรอกอีสานย่างชีสแล้วก็สามชั้นพันหน่อไม้แล้วก็ตระกูลผักตระกูลเห็ดครับพี่
มีน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มด้วยครับพี่
น้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มไปไงมาไงฮะ
อ่าน้ำจิ้มมะขามครับอันนี้ก็เป็นมะขามเปียก
น้ำจิ้มนี่เราทำเอง
ทำเองหมดเลยครับ
อย่างนี้ตักกินทั้งช้อนเลยได้ไหม
อ่าได้พี่พี่พี่เอาช้อนกลับบ้านด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาร้าครับผม
ปลาร้าน้ำจิ้มปลาร้าสูตรของใคร
สูตรของคุณแม่ครับ
เท่าที่ดูมันจะไม่มีแบบย่างรอเอาไว้วางซ้อนๆไม่มี
เออไม่มีพี่ไม่ไม่ไม่อร่อยไม่อร่อยครับ
ออเดอร์ต่อออเดอร์
ออเดอร์ต่อออเดอร์ ครับพี่
มาถึงปั๊บก็เนี่ยฮะเขียนใส่กระดาษ
ใช่ครับจากไข่กระดาษนี่ครับพี่
นี่นะฮะอยากจะกินอะไรเนื้อวัวน่องลายเห็ดกระเจี๊ยบมะเขือม่วงว่ากันไป
ใช่ครับพี่
ส่งให้มือย่าง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกคนทุกจานทุกไม้เสียบได้กินร้อนๆนี่คือโต๊ะที่บริการลูกค้า
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับพี่
มาถึงก็นั่งเรียงๆอ้าวมีจัดระยะห่าง
ใช่ครับพี่แน่นอนครับแต่แน่นอนครับพี่เรื่องนั้นสำคัญ
ตามมาตรการ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดู ข้างในร้านลาบเสียบหน่อยฝ้าย
ครับ
บอกตรงๆนะ
ครับ
ประตูมันเป็นซี่ๆ
ครับพี่
ใจวิวๆยังไงก็ไม่รู้
ใจเยอะ อันนี้เครื่องเทศพี่อ่าเครื่องโรยเป็นต้นหอมกับหอมแขกครับพี่
อันนี้ต้นหอมหอมแขกนะฮะ
อ่าอันอันนี้อันนี้อันนี้เป็นใบมะกรูดผสมใบมะนาวครับ
อันนี้ อ๋อ
อันนี้อันนี้พริกอ่ะพริกจินดาครับพริกจินดาครับพี่อันนี้คือข้าวคั่วเราต้องคั่วเองจากด้วยข้าวเหนียว
ครับ อืม
ข้าวเหนียวบ้านผมที่ยโสเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนิดเดียวเดี๋ยว
ครับผม
คนนี้แกใจร้อนไหมปกติ
อ่าใจร้อนนิดหน่อยครับผม
เราคุยคุยแล้วแกทำงานแกย่างของแกอยู่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ใจเย็นๆนะ
แล้วก็นี่มีอันนี้
ฮะ
ผมเรียกว่าผงพญาแถน
ฮะ
ผงพญาแถนเป็นเครื่องเทศลาบตากแห้งครับพี่เป็นความลับของร้านครับพี่ลองดมได้ครับพี่
อืม ลองดมนะดมผมเปิดจมูกนิดหน่อยนะฮะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ดมเครื่องเทศครับบางคนนึกว่าเครื่องเทศเป็นพวกธรรมาสพวกอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นพระครับพี่ ใช่ครับพี่
กลิ่นมันพิเศษนะ
ใช่ครับพี่
หนังยางเนี่ยเอาไว้ไงฮะเอาไว้ยิงคุยลูกค้าหรือไง
เอาไปรัดใจลูกค้าเขาไม่กลับมาอีกครับ
นั่นแน่ <laughs> นี่นะฮะ
คุณผู้จัดการครับผม
มะเขือนะ
ครับผมมะเขือม่วงครับพี่
มะเขือม่วงอันนี้เนี่ยอะไร
อ่านี่หมูสามชั้นครับพี่
รวมชั้นลอยไหม
รวมชั้นใต้ดินด้วยครับพี่โอเคครับ
ปกติเวลาโรยมันต้องโรยทุกอย่างใช่ไหมต้นหอมผักช
อ่าเราเริ่มเราเริ่มต้นจากอ่าโรยผงพญาแถนก่อน
ี อ่าผงพญาแถนนี่สำคัญ
ผงพญาพญาแถนแล้วก็ใบมะกรูดใบมะนาว
อืม
แล้วก็ต้นหอมแล้วปกแต่งหน้าด้วยพริกสีแดงๆไม่ได้ไม่ได้ดูน่ากินพี่
โอ้โห เข้าจมูกเตะหูเตะตาดีมาก
ใจ เต้น โอ้โอ้โอ้หัวใจเต้น
ตามธรรมเนียมของช่วยกันทำกินครับถ้าไปร้านอาหารร้านของกินก็จะต้องพิสูจน์กันเห็นเห็นอย่างน้อยสักชิ้นสักคำหนึ่งครับไปครับ
ครับพี่
เอาละฮะขออนุญาตปลดหน้ากากเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมฉีดวัคซีนแล้วฝ้ายก็ฉีดวัคซีนแล้ว
สามเข็มแล้วน้องก็สามเข็มแล้วครับ
สามเข็มแล้วจ้ะ
รวมทั้งสามคนเก้าเข็มเลยครับ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับพี่
น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะอันนี้อะไรฮะ
เก้าเข็ม น่องลายจ้ะ
น่องลายครับ
น้องใส่น้องลาย
เสื้อลายครับพี่
อ๋อสลัดต้องจิ้มอะไรฮะจิ้มอะไรไปขอขอมะขามดีกว่า
ได้ผมตักให้ครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ น้ำจิ้มมะขามนะฮะกับเนื้อน่องลายลาบเสียบคำนี้ทีเด็ดฮะนี่ต้องมีใส่ข้าวคั่วนะฮะน้ำจิ้มก็ต้องมีข้าวคั่ว ผงพญาแถนต้องมีไหม
มีครับเราเราปรุงไปแล้วครับพี่ครับ
อ๋ออยู่ในนี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับพี่
นี่สูตรของฝ้ายเขาเองนะครับดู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 นะนะน้ำจิ้มมะขามนะครับ หอมด้วยนะฮะน้ำลายปุ๊บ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  ต้องต้องกินที่เนื้อหรือกินที่ไม้
กินที่ไม้ก็ได้พี่แล้วค่อยปั่นเนื้อครับ
เห็นใจพี่บ้างนี่แหละฮะลาบเสียบคำนี้ เนื้อน่องลายนะครับ อือหือ คือคือปกติเนื้อน่องลายมันก็จะมีมีความอร่อยของมันนะนะมีเสน่ห์ของมันแต่ว่า พอมาเข้าเครื่องลาบเสียบของฝ้ายเนี่ยมัน มันหอมอ่ะขึ้นจมูกแล้วข้าวคั่วเนี่ยมันทำให้เราเวลาเคี้ยวแล้วกุ๊บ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 นะฮะอีกคำได้ไหม
สามคำสี่คำได้ครับพี่
พอได้นะ
ได้ครับพี่
เข้าใจร้อนไหม
ไม่ร้อนจ้ะไม่ร้อนไม่ร้อน
ปกติคำเดียวครับแต่ว่าอันนี้ต้องสองคำ เนื้อน่องลายฮะลาบเสียบ ไปเอ้ยคือคือไอ้เนื้อเนี่ยมันจะมีน้ำมีมันมันอ่ะ
ใช่ครับพี่
เวลาเคี้ยวมันก็แตกวูบในปากนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
น่องลายมันจะฉ่ำๆพี่เราใช้น่องลาย
ใช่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 คือถ้าไม่อร่อยผมก็บอกว่าไม่อร่อยฮะแต่ว่ามันอร่อยจะไปบอกอย่างอื่นก็ไม่ได้สุดจัด เด็ดจริงฮะแล้วมันก็น่าจะแกล้มด้วยพวกอันนี้นะฮะ
เห็ดใช่พี่
เผ็ดนิดหน่อยนะ
ครับผม
เด็ดสมชื่อสมค่าสมราคาจริงๆครับลาบเสียบร้านนี้ ราคาเป็นไงไป
ราคาก็เริ่มต้นได้สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทครับพี่
เอาชัดๆอีกทีคนจะมาเนี่ยบอกไง
ซอยวัดลาดปลาดุกเข้ามานะครับแล้วก็ประมาณกิโลกว่าๆจะเห็นปั๊มบางจากขวามือ
ครับ อ่า
ซ้ายมือเป็นเซเว่น
ครับ
ถัดเซเว่นมาก็จะเป็นเคอรี่กับร้านขายยาผมอยู่ตรงเคอรี่กับร้านขายยานั่นแหละครับ
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละครับเปิดห้าโมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับพี่ร้านหยุดจันทร์อังคารครับผมพูดเลยครับ
อาจารย์อังคารอย่ามา
ครับผม
ให้มาตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์
ใช่ครับพี่
อยากกินลาบเสียบมา
ใช่ครับพี่
ไม่มีเพื่อนคุยมา
ใช่ครับพี่
ไม่รู้จะไปไหนก็มา
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ลูกค้าทุกคนทุกจานจะเสิร์ฟด้วยกระด้ง
กระด้งแล้วก็มีกระด้งเล็กกระด้งใหญ่ครับพี่นี่
ร้านปิดสี่ทุ่มเอาบิลกลับบ้านไหม
นั่นกระหังครับพี่ไม่กระด้ง
ติดต่อฝ้ายยังไง
ติดต่อไปในเพจลาบเสียบเลยครับผมลาบเสียบอีสานสไปซี่บาร์บีคิวครับคนใน เฟซบุ๊ก เจอเลยครับ
เอาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับกับช่วยกันทำกินหยุดไปนานกลับมาอีกทีเริ่มต้นตรงนี้แหละครับลาบเสียบภาษาอังกฤษว่า
อีสานสไปซี่บาร์บีคิวครับ
จากคุณฝ้ายอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรส่งเข้าประกวดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ใจ เต้น โอ้โอ้โอ้หัวใจเต้น